สะกดจิตมีจริงไหม สวัสดีทุกท่านนะครับพวกผมโค้ช IHBL Hypnotic Business and Life นะครับ วันนี้นะฮะมีคำถามมาว่าเฮ้ยแล้วตัว Hypnosis หรือว่าการสะกดจิตต่างๆเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าบนโลกใบนี้ เหมือนที่เราเห็นกันในหนังหัวโอ้โหใส่อลังการทำโอ้โหยิ่งโดยเฉพาะเรื่องนี้ครับ
ถ้าไม่เคยเห็นการสะกดจิตหมู่ คุณจะได้เห็นก็วันนี้แหละครับ หลับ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 ดีดีหลับ เมื่อพวกคุณได้ยินคำว่าหยุด พวกคุณคือนักฟุตบอล หน้าที่ของพวกคุณก็คือเข้าสกัด ทำลายล้าง
เป็นไงครับ จริง ๆ แล้วมันมีจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับต้องบอกว่าศาสตร์สะกดจิตเนี่ยมันมีมานานตั้งแต่อดีตกาลแล้วนะฮะมีการใช้การรักษาด้วยวิธีการสะกดจิตในการทำให้เราชาให้เราชาแล้วก็ทำการผ่าตัดอะไรเงี้ยฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้มีมานานแล้ว
Remove all last traces of sensation from that hand. Right, just press it gently against the skin.
Nothing.
Nothing.
นะแต่การสะกดจิตในความจริงเนี่ยคือการไม่ใช่ที่เราต้องหลับหรือไปอยู่ใน เขาเรียกว่าไปหลับหรือถูกคนอื่นควบคุมชีวิต ซึ่งในความเป็นจริงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งการสะกดจิตคือการนำพาผู้ที่ถูกสะกดจิตนะครับเข้าสู่ภวังค์ภวังค์คืออะไรมันเป็นการที่เราจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆคล้ายๆเหมือนเวลาเราหลับแต่เรายังคงมีสติอยู่นั่นเองนี่คือคำว่าภวังค์เคยไหมหลายๆครั้งแล้วครับเราถูกธรรมชาติสะกดจิตใครเคยไปยืนมองชายทะเลและสูดอากาศยกมือ อะไรเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่ากางแขนออกเต็มเหนียวเพื่อซึมซับธรรมชาติเหล่านั้นฮะ แล้วเราก็ เฮ้ยมัน สบายมากๆเลยนะ หรือ หลายๆครั้งเรามองสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเราแล้วก็เล่นกับเขาอย่างเพลิดเพลินจนไม่ได้รับรู้ถึงสิ่งรอบข้าง หรือหลายๆครั้งครับ ที่เราไปนัดเดทนัดแรกกับแฟนของเราที่เพิ่งได้คบกันใหม่ๆแล้วเราก็มองหน้ากันจนลืมมองรอบกายไปเลยว่ามีใครอยู่รอบตัวเราบ้างนี่คือภวังค์ชนิดหนึ่งหรือที่เป็นปัจจุบันที่สุดแล้วครับก็คือการที่เรานั่งดู Netflix ดูจนแบบคนเรียกก็ไม่ได้ยินฮะเพลินมากนะสะกิดยังบางทียังไม่หันยังไม่รู้สึกเลยนะฮะแต่ว่ากำลังอินอยู่กับหนังมากๆเลยนะครับดูหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งอินมากๆเป็นไงฮะและนี่คือธรรมชาติครับวันนี้การสะกดจิตนะครับเราที่เราใช้กันคือใช้ในเรื่องของการเข้าไป ในหลายๆศาสตร์ไม่ว่าเป็นการดูแลรักษาทางสภาวะทางอารมณ์นะเข้าไปบำบัดอารมณ์ลบๆต่างๆที่มีในชีวิตหรือใครที่เจอปมเจ็บปวดในอดีตและทำให้เขายังคงติดอยู่ในนั้นการสะกดจิตบำบัดเนี่ยมีประโยชน์ในด้านนี้มากๆที่จะไปเคลียร์ปมในอดีตหรือปัญหาในอดีตที่มีอยู่ให้มันคลายแล้วก็เดินหน้าต่อได้มีเรื่องความทรงจำร้ายๆนะฮะการใช้การสะกดจิตบำบัดก็สามารถช่วยได้เป็นอย่างดีครับและวันนี้ครับหลายๆคนคงจะสงสัยแล้วเนี่ยสะกดจิตแล้วจะรู้สึกตัวอะไรไหมนะฮะแน่นอนครับรู้สึกครับเรายังคงรู้สึกมีทุกอย่างที่เราสามารถทำอะไรก็ได้หรือเราจะตื่นณขณะนั้นก็ได้แล้วก็ออกจากภวังค์ด้วยตัวเองได้ตลอดหลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วการสะกดจิตเนี่ยมันสามารถสะกดจิตได้ทุกคนเลยไหม ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับมันมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับก็คือใน100คนเนี่ยคนที่จะเข้าถึงการสะกดจิตได้ดีมีประมาณ10คนไวต่อการสะกดจิตมากๆซึ่งพาเข้าภวังค์
หลับหลับ
หลับ
หลับหลับดีดี
หลับอะไรเงี้ยคือมันทำได้ง่ายมากแต่อีก 90% เนี่ยฮะอันนี้บางคนก็ยากต่อการสะกดจิตคือใช้วิธีการสะกดจิตบำบัดก็ไม่ work ซึ่งอาจจะเป็นศาสตร์อื่นๆในด้าน NLP แทนอะไรเงี้ยนะครับง่ายๆคนอื่นๆที่สามารถพาไปได้ก็คือการที่เขาเองครับจะต้องยินยอมนะหรือยอมรับในเรื่องของการที่เอาตัวเองเนี่ย สะกดจิตตัวเองเพื่อเข้าสู่การบำบัดนั่นเองวันนี้การสะกดจิตจะมีพลังมากครับถ้าเจ้าตัวนั้นยอมครับยอมให้ตัวเองนี่แหละเป็นคนสะกดจิตตัวเองแล้ววันนี้ถ้าใครอยากรู้เรื่องศาสตร์สะกดจิตที่มันลึกไปกว่านี้นะครับก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ให้ดีและท่านจะเห็นว่าเฮ้ยหนังเรื่องนั้นที่เขาใช้แบบนี้
หลับหลับ
หนังเรื่องนี้เขาทำแบบนั้น
Of sensation from that hand.
ปั๊บ เฮ้ยมันเป็นศาสตร์สะกดจิตที่ แน่นอนครับมันมีจริงอยู่บนโลกใบนี้ครับแต่จริงมากน้อยแค่ไหนเราก็วิเคราะห์เอาด้วยมุมมองของเราแล้วกันครับแล้วก็โอเคถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกด subscribe ช่องไว้นะครับแล้วกดกระดิ่งติดตามไปด้วยเราจะเนื้อหาดีๆเหล่านี้ครับมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาแล้วก็เพลิดเพลินไปกับศาสตร์สะกดจิตและจิตวิทยาสื่อประสาทเพื่อเติมเต็มและปลดล็อกปัญหาทั้งชีวิตและก็ในเรื่องธุรกิจของคุณครับสวัสดีครับ